เอาละครับ คราวนี้หลังจากที่ติดตั้งตัว RBAC ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ยิงตัว API ของเราดูใหม่นะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค ผมจะยิงมาที่เดิมนะ ผมกดยิงปั๊บ นะครับ ปรากฏว่าโดนไล่ให้ไปล็อกอินนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เรามีตัวกรองอยู่ 2 ชั้นแล้วนะครับ ชั้นแรกก็คือตัว RBAC ของเรานะครับ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็คือตัว Authenticator นะครับ ตอนนี้ มันโดนชั้นแรกเตะออกไปนะครับ ก็คือตัว RBAC นะครับ ไม่ว่าเราจะเข้า Action ไหนนะครับ Action Index มันก็โดนเตะเหมือนกัน ทีนี้ เราในความตั้งใจของเราก็คือ Action View กับ Action Index เนี่ย ต้องอนุญาตให้กับ User ทุกคนนะครับ หรือทั้ง Login แล้วไม่ Login เนี่ยสามารถเข้ามาได้นะครับ วิธีการนะครับก็ อยู่ที่ตัวเว็บของมันนะครับ เว็บของตัว Yii2 Admin นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม หาไม่เจอ โอเค พิมพ์มาแล้วกันนะครับ ก็เข้ามาที่ตัว Product Controller นะครับ Product Controller แล้วก็เรามาเพิ่ม method หนึ่งนะครับ จริงๆเราก็จะสามารถที่จะเพิ่มที่ตรงนี้ก็ได้เนาะเพิ่มที่ config นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเพิ่มที่ config เท่าไหร่ ไว้ ที่มันจำเป็นจริงๆนะครับ ที่มาจะมาเพิ่ม controller action ที่ config ตรงนี้นะครับ ผมมาเพิ่มตรงนี้ดีกว่านะฮะ พอตรงนี้ก็เป็นประกาศ method ขึ้นมานะครับ เป็น allow action นะครับไม่ต้องรับอะไรเลย แล้วก็สั่ง return ตัว index กับ view นะครับ ด่านแรก RBAC นะครับ ก็คือตัว allow action เนี่ยยอมปล่อยมาแล้ว ยอมปล่อย index กับ view มาแล้ว แล้วทีนี้มาเจอด่านที่ 2 นะครับ ด่านที่ 2 คือ authenticator ก็ปล่อย index กับ view เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าผมเขียนอย่างนี้นะครับกำหนดไว้ 2 ที่อย่างนี้ทั้ง 2 ด่านนะครับ เวลายิงมาที่ index นะครับ ผมว่าลืม semicolon อีกแล้ว โอเค ยิงไปนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ไอตัว index ก็เข้าได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว view ก็ต้องเข้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่า ยอมให้ผ่านตั้งแต่ชั้น RBAC แล้วก็ชั้นของ Authenticator นะครับ ทีนี้ ถ้าเรามาอัปเดตล่ะครับ ผมใส่ price ไปแล้วก็มาอัปเดตนะครับ เป็น put นะครับ ก็โดนเตะให้ไปล็อกอินอีกแล้ว นะครับ ทีนี้ผมจะลองล็อกอินดูนะครับ ลองล็อกอินดู ล็อกอินนะครับ มาล็อกอินเนี่ยก็โดนเตะไปให้ล็อกอินแปลกดีไหม นั่นนะก็เพราะว่าตัว RBAC นะครับ มันจะปิดทั้งหมดไว้เลยนะครับ เราก็ต้องมา เปิดให้กับตัว controller user controller นะครับ ให้ผ่าน RBAC ด้วย ในที่นี้เนี่ย user controller เนี่ยผมไม่ต้องการให้ RBAC มายุ่งเลยนะครับ ไม่ต้องมายุ่งเลยเพราะว่าจะคุมผ่านทาง authenticator อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มา config ที่ตัว access ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เพิ่ม user user slash ดอกจันนะครับ ก็แค่นี้ ทีนี้ user ก็จะสามารถเข้าได้ทุกคนแล้วนะครับ ทั้ง login และก็ไม่ login นะครับ แต่ถ้าไม่ login เนี่ยก็จะเข้า method พวก verify อะไรพวกนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ พวก method index นะครับ ไม่ได้ เพราะว่าผมล็อกเอาไว้นะครับ เปิดให้แค่ login sign up แล้วก็ verify email นะครับ ที่ว่าไม่ต้อง login นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาลอง login ดูใหม่นะครับ ลอง login ดู นะครับ ก็ได้โทเค็นมาแล้ว ทีนี้ผมจะเอาโทเค็น นะครับ Copy มา เอามาใส่ที่ตัว product นะครับ เราผมจะ edit product นะครับ ว่ามันจะได้ไหม นะครับ ใส่ bearer token เข้าไปนะครับ วางนะครับ ผมกด send ก็ยังโดนไล่ให้ไปล็อกอินอยู่ เห็นไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดพวก กำหนดสิทธิ์ให้กับ user เลยนะครับว่า user เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เข้าตรงนี้ได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะไปกำหนด ให้ user แต่ละคนนะครับ อยู่ในกลุ่มไหนบ้าง และแต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นมาเช็คดูก่อน โอเค ต้องเข้า RBAC ได้ก่อนนะครับตรงนี้ผมเปิด ตัว RBAC เอาไว้นะ เดี๋ยวเวลาใช้จริงก็ต้องปิดนะครับ ต้องปิดคอมเมนต์เอาไว้นะฮะ โอเค ทีนี้มาเข้า RBAC กันนะครับ RBAC นะครับ อันนี้เข้าผ่านเว็บนะครับ เราก็จะเห็น user ของเราอยู่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันไม่มีเมนูให้เลือกนะครับ ไม่มีเมนูให้ใช้ ตรงนี้เดี๋ยวขอไปดูที่ Yii2 admin แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ copy บรรทัดนี้ไปเพิ่มนะครับ copy บรรทัดนี้ไปเพิ่ม layout เนี่ย Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ที่ในโมดูล RBAC นะครับ โอเค ทีนี้มานะฮะเมนูก็จะขึ้นมาด้านซ้ายมือนะครับ โอเคครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป ทีนี้นะครับ RBAC เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลยครับว่าจะบริหารจัดการยังไงนะครับ แต่ในส่วนของผมตรงนี้ง่ายๆนะครับกำหนด role นะครับ แล้วก็บอกว่า role นี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เอาคนเข้าใน role นะครับแค่นั้นเองนะฮะมาสร้าง role ก่อนนะครับ เช่นผมสร้างอันแรกเลยว่า root นะครับ root นี่คือสูงสุดเลยนะครับไปที่ create นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว สร้างเลยนะครับว่า root นะฮะ แล้วก็กด create ไปเลยครับ แค่นั้นเองนะฮะ แต่ตรงนี้ root มันยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมไปที่ route นะครับ route ว่าทำอะไรให้ทำอะไรได้บ้างนะครับมาควบคุมตัว controller ตัวไหนนะครับผมมาที่ product star เลยนะครับ เราไปที่ product star นะครับโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวพักค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ค้างไว้ตรงนี้ก่อน เราทำของuser ที่เป็นใหญ่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับ โอเค เรามี route แล้ว เรามี role แล้วนะครับ กลับมาที่ role ครับ แล้วก็คลิกที่ดวงตาเนี่ยครับของ root นะครับ แล้วก็บอกว่า root เนี่ยสามารถที่จะ route เข้ามาหา product slash star นะครับ คือ product แล้วก็ action อะไรก็ได้นะครับกดไปนะครับ เราก็จะได้ product star มานะครับ ณ ตอนนี้ role ที่เป็น root เนี่ยก็สามารถใช้ product ได้แล้วนะครับ product controller ทุก action นะครับ จากนั้นผมจะเอาคนนะครับเข้าไปใน roles นะครับอย่างเช่น admin นะครับ admin เข้าไปใน role นะครับ role ก็คือมี root อยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะงงนะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้ RBAC มาก่อนนะครับ อาจจะต้องไปศึกษา RBAC กันนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมได้ละ admin นะครับ เป็นมี role เป็น root นะครับ แล้วก็ role root เนี่ยก็สามารถใช้ product controller ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วทีนี้ลองมายิงดูใหม่นะครับ กด send ครับ ปรากฏว่าเราเซตทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วนะครับ แต่ว่ายังโดนไล่ให้ไปล็อกอินอยู่นะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าโค้ดที่เรา config ไว้นะครับ ในส่วนของ class ของใน access ตรงเนี้ยมันไปหาตัว access control ที่เป็นของ MDM Soft นะครับ ซึ่งตัว access control ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ support เกี่ยวกับ การโยน user มา ผ่านทาง authorization นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา แก้ตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติเราก็จะไม่แก้ ไฟล์ของชาวบ้านเขาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะ extend ตัว class อันนี้ขึ้นมานะครับ ผมขอไปเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ vendor นะครับ แล้วก็ MDM soft Yii2 admin นะครับ แล้วก็ มันนะแล้วก็ component ฮะ แล้วก็มันจะชื่อว่า access control เนี่ยครับ โอเคนะฮะผมก็เปิดไว้เลยนะครับ จากนั้นผมกลับมาที่โฟลเดอร์ component ของผมนะครับ มันมีอันนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เราก็สร้างขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งครับ สร้างขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่ง ผมจะให้ชื่อว่า RBAC access controller นะครับ access control เฉยๆ ตั้งชื่อได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมขอตั้งแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เปิดแท็กเลยครับ namespace อย่าลืม มันอยู่ที่ app component นะครับ ฮะ แล้วก็จากนั้นก็ สร้างคลาสเลยครับ class name ก็จะชื่อเหมือนไฟล์นะครับ RBAC access control นะครับ ตัวนี้ออกไปออกไปนะครับ extend นะครับ ก็ extend มาจากตัว access controller ตัวหลัก จาก MDM soft นะครับ ก็ copy ตัว namespace มาก่อนนะครับ copy มา backslash แล้วก็ตามด้วยชื่อ access control นะครับ ตามด้วยชื่อ class โอเคนะครับ จากนั้นผมจะ copy สิ่งที่ต้อง copy มานะครับ ก็คือตัว property user นะครับ แล้วก็ วางลงไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัว get user นะครับ get user ผม copy get user มานะ โอเคนะครับ ก๊อปมาแค่นี้นะครับ เราจะมาแก้ในนี้กันนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เรามาจะแก้ตรงนี้ เริ่มกันเลยนะครับ ผมขอย้อนไปดูตัว user controller หน่อย นี่นะครับ ผมมาหา user controller แล้วก็มาดูที่ตัว gen token นะครับ ผมจะ copy นะครับ JWT signer แล้วก็ key ตรงนี้ไปนะครับ เพราะมันต้องใช้นะครับ copy มานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอแยก method ออกจาก get user ดีกว่านะครับ ผมขอสร้าง method ใหม่นะครับ private fun ก็เป็น private นะครับ function แล้วก็ผมจะตั้งชื่อว่า try log in by access token อันนี้ตั้งชื่อได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็เอาของที่เราก๊อปมาจากตัว user controller นะครับสามตัวนี้นะครับเอามา แล้วก็ ประกาศนะครับ อีกตัวหนึ่ง request นะครับ เท่ากับ Yii app request q คือเราจะเอาตัว authorization นะครับที่มากับ header นะครับ ออกมาแงะแล้วก็เอาไปให้ login นะครับ ครับทีนี้ ผมจะประกาศว่า authorization นะครับ ตัวแปรนี่เราจะแงะตัว authorization ออกมาแล้วนะครับ authorization ผมเขียนถูกปะ th โอเคนะครับ เท่ากับนะครับ request get header นะครับ แล้วก็ get นะครับ แล้วก็อันนี้คือชื่อ key นะครับ ก็คือ key ที่เราส่งมาก็คือตัว authorization นะครับ ผมพิมพ์ถูกเปล่าไม่รู้ข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้ ถ้ามีการส่ง authorization มานะครับ ผมก็ if authorization ไปก่อน นะครับแล้วก็เปิด ปีกาไว้นะครับ เราก็ทำการแกะโทเค็นออกมานะครับ ซึ่งปกติ เวลา authorization ส่งมาเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็วรรคหนึ่งที แล้วก็ตามด้วยโทเค็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะเอาไปใช้งานนะครับ เราก็จะตัดเอาเฉพาะตรงนี้นะครับ เราจะไม่เอาอันนี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะทำ replace ไอตัว bearer เนี้ยออกนะครับ ผมบอกว่า token แล้วกัน string นะครับ เท่ากับอันนี้แล้วแต่ใครถนัดฟังก์ชันอันไหนนะครับตอนนี้ผมทำง่ายๆแล้วกัน str replace นะครับ ก็ replace ด้วย ค้นหา bearer นะครับวรรค แล้วก็ทับด้วยว่างเปล่านะครับ แล้วก็ จาก ตัวแปรชื่อว่า authorization นะครับ ก็ได้แล้ว เราได้ token string มาแล้วนะครับ จากนั้นก็มาดูเราจะมา parser มันนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่า parse หรือ parser นะครับ ก็มาดูอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ดูจากตัวเว็บนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ copy เลยนะครับ copy ตรงนี้นะครับ parsing from string นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น token string อ๋อผมตกตัว G นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น token string นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโทเค็นของในระบบ JWT แล้วนะครับได้แล้วเราก็สามารถ get นู่น get นี่ได้แล้วนะครับ สิ่งที่ฝั่ง client ส่งมานะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ เราก็ต้อง validate มันนะครับว่าโทเค็นเนี่ยมันถูกต้องไหม แล้วก็ verify มันว่ายังอยู่ในอายุหรือว่าอะไรนะ key เนี่ยครับถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็มาดูที่เว็บนะครับดูที่เว็บแล้วก็มาดูเรื่องของการ validating นะครับ validating ก็เนี่ยครับก๊อปแค่บรรทัด data นี้มานะฮะก๊อปมาครับวางลงไปนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของการ verify นะครับ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนนะเนี่ยครับ verify นะฮะ ก็ผมจะบอกว่า if นะครับเดี๋ยวดูเรื่องอันนี้ก่อน validate นะครับนะครับ ก็ token validate data นะครับผมก๊อปมานะครับ and validate data ก็คือดูว่า pattern ของ token เนี่ยถูกไหมนะครับ แล้วก็ verify เนี่ยก็คือเช็คพวก expire พวก key อะไรเงี้ยครับ ว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับโอเค ตรงนี้เสร็จนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการ verify นะครับ เลื่อนลงมานะฮะตรงนี้นะครับ verify นี่อันนี้ hmax เนี่ยครับ แล้วก็ผมก็จะทำการ copy นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ token verify นี่แหละ copy นะครับก็วางลงไปนะครับ signer นะครับ ก็คือเอาจากตัวนี้นะครับ key testing ตรงนี้ก็คือ key นะครับ เราก็เปลี่ยน testing เป็น key นะครับ key โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะทำไอตัว user นี้ครับ private user เนี้ยให้ตัว web user นะไอตัวเนี้ยมันเป็น web user นะครับ ก็ทำให้มัน เป็น user ที่ ผ่านการล็อกอินนะครับ โดยการใช้คำสั่งว่า this นะครับ ชี้นะครับ user แล้วก็ไปเรียก method นะครับ ซึ่ง method นี้จะชื่อว่าไปดูที่ตัว Yii นะครับ ที่ Yii soft Yii 2 นะครับ แล้วก็ web แล้วก็ user นะครับ user มันจะชื่อ method ว่า นี่นะครับ มันจะชื่อ method ว่า login by access token นะครับ โอเค ผมก็จะก๊อปตรงนี้ไปนะครับก๊อปวงเล็บไปด้วยนะครับ copy นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ นะครับโทเค็นก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ลองปล่อยว่างไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นก็ เอา กลับมาที่ตัว get user นะครับ แล้วก็สั่ง อันเนี้ยสั่งเป็น this นะครับ แล้วก็เนี่ยชื่อ method ตัวเนี้ย ปุ๊บ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็จะสามารถที่จะล็อกอิน ด้วยโทเค็นน่าจะได้แล้วนะครับ โอเค ไปลองดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับลอง push แล้วก็ เมื่อกี้มันไล่ให้ไปล็อกอินใช่ไหม แต่คราวนี้เราไปแก้ ตัวนี้แล้วนะครับ สร้าง RBAC อ๋อ เดี๋ยวผมลืมอีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ผมก็จะ copy มานะครับ อีกหนึ่งบรรทัด คอมเมนต์อันเดิมไว้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น app component แล้วก็ RBAC นะครับ โอเค ก็คือ use มาใช้ไฟล์อันนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงกันดู กด send ครับ มันบอกว่า instance not found อ๋อ ผมลืม use นะครับ ต้อง use ตัว instance ด้วยนะครับ instance นะครับ ผม copy เลย instance กับ user นะครับ โอเค มา use ให้เขาหน่อย เอานะ มายิงดูใหม่ครับ Yii not found อีก use Yii เอายิงใหม่ครับ เดี๋ยวนะ มันบอกอะไรเนี่ย unknown property request อ๋อ ผมพิมพ์ผิด Yii app request q u r e q u e s t อ้าว error อะไรอีก เหมือนนี้ก็ต้องเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ชัวร์ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แต่ว่า ลองไปหาฟังก์ชันที่มันตัดคำได้ฉลาดกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผม ใช้คำสั่งง่ายๆนะฮะ ทีนี้ลองยิงดูใหม่ครับ มันน่าจะได้แล้วแหละ นะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้มัน authent ผ่าน access token ของเราได้แล้วนะครับ ตัว authorization ตรงนี้ของเราได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมลองแก้ให้ชัดๆอีกทีนึงเป็น 999 แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ เดี๋ยวผมไป มา admin หน่อย นี่นะครับ ตอนนี้มัน 333 อยู่นะครับ แล้วทีนี้ผมลองยิงมาใหม่นะครับ มันก็เป็น 999 แล้ว ก็แสดงว่า user ที่เป็น admin นะครับ ที่อยู่ใน role ของ root เนี่ย มันก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับ ซึ่งก็ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่ authorize นะครับ ไม่ส่งโทเค็นมานะครับ ก็เข้าไม่ได้ นะครับ โอเค โดนไล่ไปล็อกอินเนาะ ทีนี้ถ้าเราล็อกอินนะครับด้วย user อื่นล่ะนะครับ มันก็ควรจะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมลองเป็น user 1 ถ้าผมจำไม่ผิด มันเป็น 1 2 3 4 5 6 กดนะครับ เพื่อจะเอาโทเค็น นะครับ อันนี้ได้นะฮะ แล้วก็ ตอนนี้เป็น user 1 แล้วนะ ซึ่งไม่ได้อยู่ใน role ของ root นะครับ ไม่ได้อยู่ใน role ของ root โอเคนะครับ ทีนี้ มาเปลี่ยนโทเค็นนะครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปวางไว้ก่อนดีกว่านะครับขี้เกียจล็อกอินหลายครั้ง เดี๋ยวนะ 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 ผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน คอมเมนต์มันเอาไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปก๊อปอันนี้มาใหม่ ก๊อปโทเค็นของ user 1 มาใหม่นะครับ copy มา แล้วก็เอามาวางแทนลงตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นโทเค็นของ user 2 นะครับ กด send นะครับ มันก็ไม่ควรที่จะได้นะครับเนี่ยครับ มันก็จะขึ้น 403 forbidden นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ user เท่าไหร่ User 1 นะครับ อยู่ใน root ด้วยนะครับ user 1 อยู่ใน root ด้วยนะครับ กลับมาที่ user ครับ อ๋อ assignment โทษทีครับ user 1 ก็อยู่ใน role ของ root ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ผมลองยิงดูใหม่นะครับ ตอนนี้ root มี admin กับ user 1 แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโทเค็นของ user 1 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแก้ไข 999 เป็น 123 นะครับ กด send ปุ๊บ นะครับ user 1 ก็สามารถที่จะอัปเดตได้แล้วนะครับ แล้วมาดูที่ตัว database นะครับ เป็น 1 2 3 4 5 1 2 3 ไหมนะครับ ราคาของอันนี้ ก็เป็น 123 เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ไอ้ root เนี่ยครับ role ของ root เนี่ย มันบอกว่าสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ ผมลองลบ 88 ดูนะครับ เอา user 1 เนี่ยลบ 88 ดูนะครับ กด send อ๋อ มันยังเป็น put อยู่นะครับ โอเค ลืมไปนะครับ ลบ 88 นะครับ ก็สามารถลบได้นะครับ 88 ก็จะหายไปนะครับ 88 test product 1 นะครับ โอเค ทีนี้มาสร้างอีก role หนึ่งแล้วกันนะครับ สร้างอีก role หนึ่งอ๋อ ต้องสร้าง route ก่อน route ก่อนนะครับ สร้าง route ก่อน สร้าง route ไปที่ product update ครับ คือผมอยากจะให้ user 2 กับ 3 เนี่ย อัปเดตได้อย่างเดียวนะครับ ผมก็ต้องมาดึง route เข้ามาใช้งานก่อนนะครับ ดึง route เข้ามาก็คือ route เป็น product update นะครับ จากนั้นผมไปสร้าง role นะครับ สร้าง role ชื่อว่า normal แล้วกัน สร้าง role ชื่อว่า normal นะครับ โอเค แล้ว normal เนี่ยใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็คือใช้แค่ได้แค่อัปเดตครับ แล้วทีนี้ assign user 2 นะครับ user 2 เข้าไปใน normal อ๋อ นะครับ user 2 มันเป็น 9 อยู่นะครับ มันเป็น 9 อยู่ยังใช้ไม่ได้ ผมก็เป็น user 3 แล้วกันเนาะครับขี้เกียจทำละ user 3 นะครับ user 3 เอาเข้า normal นะครับ ใช้งานได้แต่ normal อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง normal เนี่ยทำได้แค่อัปเดตนะครับ โอเคฮะทีนี้ user 3 เข้าแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาล็อกอินที่ user 3 นะครับ ล็อกอินเป็น user 3 password เหมือนกันนะครับ เอาโทเค็นของ user 3 มา โอเคนะครับ ได้ user token ของ user 3 แล้ว แล้วผมจะเอามาอัปเดตก่อน put นะครับ เอามาอัปเดตแล้วก็เปลี่ยน header authorization เป็นของ user 3 นะครับ จากนั้นกด send ครับ Object not found อ๋อ 88 มันไม่มีละ <laughs> โดนลบไปแล้วเมื่อกี้ 89 โอเคนะครับ 89 ก็แก้ไขได้ แต่ใน RBAC ของเรานะครับ RBAC ของเราเราบอกว่า user 3 เนี่ยอยู่ใน role ของ normal นะ ซึ่ง normal เนี่ยทำได้แค่ product แล้วก็อัปเดตนะครับ ส่วน index กับ view ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะเรา allow ให้ผ่านอยู่แล้ว ยังไงก็ให้ผ่านนะครับ ไม่ต้องกรองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่แค่อัปเดตนะครับ แล้วก็ทีนี้ ในเมื่ออัปเดตได้ ผมจะลอง delete ดูนะครับ ตอนนี้เป็น user 3 อยู่นะ delete นะครับ กด send user 3 ก็จะไม่สามารถ delete ได้นะครับเป็น forbidden นะครับ แต่ถ้าเป็น user ที่เป็น admin นะครับ user ที่เป็น admin user ที่เป็น admin แต่ผม copy อันนี้ไปแล้วผม copy token ของ admin กลับไปนะครับ แล้วก็เป็น token ของ admin นะครับ อันนี้เป็น token ของ admin แล้วนะ กด delete นะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถ delete ได้นะครับ ก็เอาไปขยายต่อกันเอาเองนะครับ เพราะว่าให้พูดเรื่องนี้มันยาวมาก มันสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ ได้หลายวิธีการนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบ Section ของ API นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ